ครับหลังจากที่เราลนไฟแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะออกสีดำๆเขียวๆดำๆแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ยาวหน่อยนะครับ เป็น เอาไว้ทงเหยื่อเป็นครับ ทงลูกปู ทงลูกปูลูกปลา นี่ก็เป็น วิธีทำเบ็ด ครับผมก็จะมาแนะนำวิธี ผูกเบ็ดเข้าเบ็ดยังไงให้มันดูสวยฮะ ก็ เมื่อเราได้ขนาดที่แบบความยาวของสายที่เราต้องการแล้ว เราก็มาร์คครับ มาร์คปุ๊บ ทีนี้เราก็เทียบเลยครับคันอื่น เทียบตูดนะครับ เทียบโคน เอาโคนให้เสมอ แล้วเราก็ติ๊กให้เท่ากันนะ ประเด็นคือตัวตัวที่ใช้ทำแบบอะครับ ตัวที่ใช้วัดอะ ตัวแรกอะครับ จะต้องเป็นตัวเดียวตลอดจนกว่าจะเสร็จเลยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนอัน มันจะไม่เท่ากันครับ มันจะขยับเลื่อนไปทีละนิดทีละนิด เราใช้อันเดิมเนี่ยครับ อันเดียวเลยครับ ใช้เป็น ใช้เป็นตัวตัวแบบเขาเรียกไม้คูครับ ใช้ตัวแรกตัวเดียว นี่ครับ ก็ทำให้หมดเลยนะครับ ทุกคันเลย ทำให้ครบทุกหลังเลย เนี่ย เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่เทียบตูด เอาตูดให้เสมอ ก็คร่าวๆนะครับ โดยประมาณไม่ต้องไปเป๊ะถึงขนาดจับทรงจับเซน ก็แค่ประมาณนี้ครับ จิ้มอันไหนก็เอาอันนั้นออกครับ อันแบบก็อยู่เหมือนเดิมครับ อยู่ที่เดิม เอาอันใหม่มาเทียบเลย ก็เทียบ เทียบประมาณนี้ ก็ได้ประมาณนี้ก็ไม่ต้องจับชิดก็ได้ครับ เล็งๆเอา ยังไงก็ใกล้เคียง นี่ครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้ครบ ทุกคันก่อนครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ใช้สายสายยาวมาก เพราะว่าผมผมทำเบ็ดปลาช่อนครับ ก็สายก็จะประมาณขนาดนี้ ไปหาปลายคัน ส่วนคันล่างจะยาวครับ เพราะว่า เน้นแข็งแรงครับ เน้นปลาใหญ่ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาต ทำก่อนนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ให้เบ็ดออกมาสวยดูดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกัน ครับ หลังจากที่เราได้ ทำการมาร์กไว้ไว้หมดแล้ว เราเราจะมาผูกกันนะครับ ผูกก็ผูกไว้ไว้เกาะเบ็ดแหละครับ ผูก ผูกเพื่อความสวยงามนะครับ ผูกให้มันดูดีครับ ผูกก็ผูกประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมเอ็นมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะ นี่ก็จะผูกผูกประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการผูกครับ เพราะว่ามันเป็นเอ็นนะครับ ถ้าถ้าบางบางท่านอาจจะผูกลื่นครับ อาจจะไม่อยู่กับที่ แต่ถ้าถ้าเป็น คนที่รู้แล้วก็ ผมทำผิดพลาดประการใดก็ฝากติชมด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ ฝากแนะนำด้วยนะครับ ผมเองก็ไม่ได้เก่งนะครับ ก็ พ่อแม่ปู่ย่าตายายสอนมาครับ โบราณโบราณก็ พาทำมาแบบนี้ครับ ก็เราตัดเอ็นมาประมาณประมาณนึงนะครับ ประมาณคืบคืบฝ่าผมผมวัดด้วยแผ่นกระเบื้องครับ หนึ่งแผ่นกระเบื้อง อันนี้ผมก็ เอาเอ็นวางเลยครับ เอ็นวางเราจะเหลือปลายเอ็นไว้หน่อยหนึ่งนะครับนี่ ปลายเอ็นประมาณนี้ แนบแนบเลยนะครับแนบแนบกับเบ็ดเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ เอาเราได้แบบนี้เรากดไว้เลยนะครับกดไว้ ตำแหน่งเราที่เรา mark ไว้นะครับ กดให้ตรงตำแหน่งที่เรา mark เสร็จแล้วครับ เพื่อนๆปลายเชือกนี่ครับลอดไปข้างใต้นี่ มือนี่สอดในรูครับไปหยิบปลายเชือกนี่มา ทำแบบนี้ครับทุก ทั้งหมดเลยครับ ทำท่าเดียวครับจะได้ไม่งง นี่ ทีแรกจะยังไม่อยู่นะครับ ทีแรกเนี่ยจะยังไม่อยู่ ต้องทำสามครั้งครับเหมือนเดิมครับมันจะหลวมๆหน่อยช่างมันเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งที่สองนี่มันจะไล่ตึงเอง เอาไปไว้ข้างใต้นี่ครับข้างใต้แบบนี้ เหมือนเดิมครับ ทำนิ้วนิ้วหยิบเข้าไปในรูเนี่ย ในรูเอ็นเนี่ยเอาปลายออกมา นี่รอบสองนะครับ แล้วทีนี้เรามาไล่ครับ ขยับไล่อยู่แล้วครับ ไม่ไปไหนละ ไม่ไปแล้วครับ แต่มันไม่พอนะครับต้องทำสามรอบนี่ครับเอาเอามาไว้ด้านล่างเหมือนเดิม เหมือนเดิมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นห่วงครับ เอานิ้วเข้าไปในห่วง หยิบออกมาครับ ดึงครับ ทีนี้อยู่ครับสามรอบละพอละ ก็เหมือนเดิมครับทีนี้เราต้องการ ช่วงช่วงเบ็ด ที่เราจะเอาเบ็ดเกี่ยวนะครับ เราต้องการช่วงเบ็ดตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็เหมือนเดิมครับกะระยะ นี่เอาไว้ข้างใต้เหมือนเดิมเลย เอาไว้ข้างใต้เหมือนเดิมเอานิ้วใส่ไปในรูเหมือนเดิมเลย หยิบ มัด นี่ได้ระยะ ขนาดนี้เราก็ พอใจแล้วครับ เราก็เอานิ้วกดกดไว้ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับข้างใต้ นี่ครับสอดเข้าไปข้างใต้เอานิ้วใส่ไปในไปหยิบเข้ามาในรูนี่ครับ นี่ จัดให้ดีครับดึงอ่ะนี่รอบสองนี่อยู่แล้วตึงแล้ว แต่ไม่พอนะครับ ต้องทำสามรอบเหมือนเดิมครับเข้าข้างใต้ เอานิ้วใส่ในรู หยิบมันออกมา ดึง นี่รอบสามนี่อยู่แล้วครับ แต่ แค่นี้ยังไม่พอนะครับ เรา เราจะเอาปลายนี่ครับ สอดเข้าไปในในนี้ ข้างใต้นี่ ข้างใต้เอ็นครับ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะครับ นี่นี่สอดเข้าไปแบบนี้ครับ สอดใต้เอ็นนะ เอานิ้วกดไว้ เอานิ้วแหย่ไปในรูละหยิบปลายปลายเอ็นออกมา นี่ ทำทั้งสองอันเลยนะครับ ทำแบบนี้เพื่ออะไรครับ หนึ่งก็คือ กันกันคายครับ กันรูด แล้วสองก็คือเวลาที่เราเกี่ยวเบ็ดนะครับ เชือกที่เราสอดเข้าไป มันจะหนุนให้เอ็นตัวนี้ลอยออกมาครับ เวลาเราเก็บเบ็ดเราจะเก็บง่ายครับ ถ้าถ้าไม่งั้นเราเกี่ยวไม่ค่อยติดครับ ถ้าถ้าถ้านั่นได้แบบนี้แล้วเอากรรไกรตัด ไม่ต้องตัดติดติดมากนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไฟลน นี่ตัดแบบนี้ ตัดเลยครับ งั้นเดี๋ยวเราเอาไฟแช็กลนครับ กดกด กดกด แค่นี้ครับ เอาไฟลนกดกดพอเลยครับ นี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหม นี่ นะ มันจะมีที่ให้ให้เราเกาะเบ็ดเนี่ยครับ ตรงเนี้ย มันมันจะมีที่ที่แบบให้เราเกาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่มันจะมีช่องว่างนะ นี่ครับ จะมีช่องว่าง ครับ เดี๋ยวผมก็ขอผูก ให้ให้เสร็จทั้งหมดก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยวเรา ไป ไปผูกเบ็ดกันต่อครับ เดี๋ยว ขออนุญาตผูกให้หมดกองนี้ก่อนครับ ก็ อันนี้ผมได้ผูกมาแล้วครับ นี่ นี่ครับสาเหตุที่ผมให้วัดจากจากจากด้านล่างนี่นะครับ ที่ให้ผมให้วัดจากด้านล่างเนี่ย เพื่อที่ เวลาเราเก็บเบ็ด เราจะกระแทกแบบนี้ถูกไหมครับ เราจะไม่ได้เอาปลายกระแทก เราจะเอาโคนกระแทก ทีนี้ ข้างบนนี้พอเราวัดเท่ากันมันจะเท่ากันทั้งหมดครับ มันจะเท่ากันทั้งหมด แล้วเมื่อเบ็ดมันอยู่อยู่เท่ากันทั้งหมดเนี่ยครับ เวลาเรามัดแล้ว เวลาเราจะเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนนะครับ เราเอาผ้าพันตรงนี้ครับพันตรงเบ็ด ทุกตัวจะถูกผ้าคลุมไว้ครับ มันก็จะไม่เกี่ยวครับเวลาเราไปชนอะไรไปดึงอะไรมันก็จะไม่เกี่ยว ครับก็จะประมาณนี้ครับนี่ทุกอันก็จะใกล้เคียงเท่ากันหมด เพราะเราวัดไว้นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาชมตอนต่อไปกันนะครับ ครับก็จะมาแนะนำ <coughs> วิธีการ ผูกเบ็ด ผมใช้เบ็ดแบบไม่มีรู เป็นเหมือนนี้ ครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการ ผูกเบ็ดกันนะครับ เบ็ดวันนี้ที่ใช้ก็จะมี สองตัวครับ จะเป็น เบ็ดตันนะครับเบ็ดไม่มีรู กับเบ็ดมีรูเบ็ดดำจะมีรูนะครับเบ็ดดำ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้ผม เป็น เบ็ด เบ็ดไม่มีรูนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ ตูดแบนนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการผูกนะครับผูกผูกแบบง่ายๆเลยครับ มือใหม่ก็ผูกได้ครับ ทำตามผมเรื่อยๆครับ ถ้าถ้าดูไม่เข้าใจก็วนคลิปดูได้นะครับ ผูกเบ็ดง่ายๆครับ อย่าไปผูกยากเย็นครับเอา เบ็ดไม่มีห่วงก่อนนะครับ จับเชือกทบแบบนี้ครับ ทบสองเส้นแบบนี้ แค่นี้ ทบแบบนี้นะ นี่มันจะได้เป็นห่วงแบบนี้ใช่ไหม เอาตาเบ็ดขึ้นมา นี่เราวางคู่กันเลย วางคู่แบบนี้ครับ จะวางท่าไหนก็ได้ วางแบบไหนก็ได้ ที่เราจับถนัด จะคว่ำเบ็ด ตะแคงเบ็ด หงายเบ็ด อะไรไม่เกี่ยว ที่เกี่ยวคือเกี่ยวอยู่ตรงเงื่อนนี้ เงื่อนที่เราจะผูกนี้ นี่พอเราจับได้แบบนี้ปุ๊บ มันจะมีปลายสองเส้นใช่ไหม ปลายยาว กับปลายสั้น ปลายยาว ปลาย ปลายยาวที่เราไม่ต้องไปสนใจครับ เรามาจับปลายสั้น ปลายสั้นอันนี้ แล้วหมุนเลยครับ ม้วนเลย ม้วน ม้วนให้มันเรียงๆนะครับ มันจะสวยไม่สวยตอนนี้ยังไม่ต้องไปสนใจมันครับ สัก สี่ห้ารอบครับ สักสามรอบก็อยู่แล้ว แต่ว่าสักสี่ห้ารอบจะสวย นี่พอม้วนได้แบบนี้ ลักษณะนี้ ม้วนแบบนี้แหละ นี่ ม้วนได้แบบนี้ เอานิ้วกดไว้ กดแบบนี้ อันนี้ปลายสั้นใช่ไหม เราสอดเข้าไปในห่วงเลย ถ้ามือเก่าๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมทำผิดพลาดประการใดก็แนะนำผมด้วย ส่วนมือใหม่ๆก็ทำตามผมได้เลยครับ ง่ายๆ จับปลายยาวนี่เลยครับ ดึง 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 จัดระเบียบเลยครับ จะได้ประมาณนี้ ดึง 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 อยู่แล้วครับ เอาครีม ครีมจับ ครับ ประมาณนี้ ครับ พอเราได้แบบนี้แล้วก็ เราดึงแน่นดีแล้วเนี่ย เวลาดึงอย่าไปจับดึงแบบนี้นะครับ เผื่อ เผื่อพลาด เดี๋ยวเข้า เข้ามือ หาอะไรคล้องครับ นี่ผมใช้ครีมจับถนัดมือดิ เอาตาเบ็ดคล้องเข้าไปในรูนี้ แล้วดึงครับ ดึง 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 อยู่ครับ ยังไงก็อยู่ ไม่ไปไหนแน่นอน นี่ครับ ส่วนปลายเบ็ดนี่ เราก็เอาไฟมาเก็บก็ได้ครับ เก็บลอนไฟเก็บ มันไฟเก็บ ใส่คันครับ วิธีใส่คันก็ใส่ง่ายๆครับ อันนี้ เราเราผูกไว้แล้ว คล้องเข้าไปเลยครับ นี่ผูกตรงนี้ นี่ เราจะเอาตรงไหนเราเอามือกดไว้ นี่กดไว้ นี่ กด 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 ฟับ ทำตรงนี้เป็นห่วงครับ นี่ นี่ทำตามผมนะ นี่ คล้องเข้ามานี่ คล้องเข้ามานี่ ครั้งแรกนะครับ เราก็จัดดูดีๆ ตามตำแหน่งที่เราต้องการ ครั้งแรก ทำเหมือนเดิมครับ นี่ เห็นไหมครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สองนี่แน่นแล้วครับ แต่ยังไม่อยู่ครับ ครั้งสามครับ นี่ลูดเชือกมาแบบนี้ นี่ นี่ แล้วก็ไฟนะ ครั้งที่สาม เนี่ย อยู่ อยู่ปึ๊ก แต่เพื่อความชัวร์นะครับ เราจะไม่ประมาทนะครับ จะลอดจับมานี้ เอาปลายเชือกครับ ผมเอาเชือกใส่ชุนไว้ครับ มัน มันง่ายครับ เวลาทำ เอาปลายเชือกนี่สมมติปลายชุนนี่คือปลายเชือกนะครับ นี่สมมติปลายชุนคือปลายเชือก สอดเลย เอาปลายเชือกสอดข้างใต้สองทีครับ สอดไปเลยสองที นี่ครับ แล้วดึงครับ ดึงปึ๊ด เข้าล็อกเลยครับ อยู่เลย คอก เสียงคอกเมื่อกี้นี้ แน่นครับ ตึ๊บ บางคนอาจจะไม่มั่นใจ เอาสักทีก็ได้ครับ เอาสักทีก็ได้ เนี่ย ถ้าแบบนี้พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มแล้ว อยู่แล้ว เราก็ลนเก็บไปให้ดี เพื่อเพื่อความสวยงาม ก็จะได้ประมาณนี้ อยู่ครับ ไม่หลุด รับประกัน โลหกโลแปดก็เอาขึ้นมาแล้วนะครับ ผูก ไม่ไม่หลุดหรอกครับ อยู่ครับ ครับ ผูก เราผูกเบ็ดที่ไม่มีตาไปแล้วนะครับ อันนี้เราผูกไปแล้ว เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาผูกอันที่มีตาครับ ผูกง่ายๆเหมือนกันครับ ง่ายๆเลย ยิ่งมีตายิ่งง่าย มือใหม่ยิ่งง่ายเลยครับ ผูกแบบผมเนี่ยอยู่ชัวร์ สวย สอดรู สอดเข้าไปเลยครับ สอดใต้เข้าไปเลย สอดยากหน่อยนะครับ ขอลนปลายนิด ปลายมันใหญ่ครับ เชือกมันใหญ่ พอลนปลายให้มันแหลมๆมันก็จะได้ครับ ผมใส่ถุงมือเพราะว่าถ้าไม่งั้นกล้องมันไม่โฟกัสนะครับ มันเพื่อนๆจะดูไม่ชัดครับ ผม ผมลองถ่ายแล้วผมลบทิ้งไปแล้ว นี่ใส่ไปเลยนะครับ นี่แหย่เข้าไปฟุบ ดึงขึ้นมาแบบนี้ครับ จับขึ้นมาทางหัวเบ็ดนะ แล้วเอานิ้ว นี่จับขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ นี่ครับ ให้มันเป็น เป็นห่วงแบบนี้ไว้ นี่ ให้มันเป็นห่วงแบบนี้ เหมือนเดิมครับ พันเลย พันตรงโคนนี้ ยังไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันจะสวยไม่สวย แต่พันให้มันเรียงเรียงเกลียวไว้ เดี๋ยวมันจะไปสวยตอนเราไล่ครับ ถ้า ถ้ามือใหม่ก็เอาเชือกยาวๆหน่อยก็ได้นะครับ ผมมันเสียดายเชือก พันสักสองสามรอบก็อยู่แล้วครับ เบ็ดตามเล็กนะครับ ผมจะพันสักสามรอบพอ ถ้าก้านยาวก็พันหลายๆรอบได้ครับ พันแล้วก็เหมือนเดิมครับ เอา เอาปลายเชือกใส่เข้าไปในรู รูทีแรกเนี่ยครับ ปุ๊บ แล้วเราจับปลายเชือกไว้ครับ แล้วเรามาดึงเส้นยาวนี้ ดึง ตอนดึงนี่เราอย่า อย่า เราพยายามดูปลายเชือกนี้ไว้นะครับ ไล่ไปเลย จับไล่ไป อยู่ครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ อยู่ แล้วก็ครีมครับ เหมือนเดิม เอาเบ็ดคล้องไป ปุ๊บ อย่าใช้มือเปล่าจับนะครับ อันตราย แล้วก็ ดึง ดึง กล้องไม่โฟกัสอีก จะได้ประมาณนี้ จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาปลายเชือกเก็บ เอาไฟลนปลายเชือก ปกติเหมือนเดิมเลย ครับ ได้ประมาณนี้ ใส่คันก็ใส่เหมือนเดิมเลยครับ มา เดี๋ยวผมใส่ให้ดูคันนึง นี่เราได้ทำไปแล้ว เอาเบ็ดคล้องมาเลยครับ เบ็ดมันเล็ก อะขามสั้น คล้อง นี่ จับเชือกแบบนี้ จริงๆมันก็ทำได้หลายวิธีนะครับ แต่วิธีนี้เพื่อนๆจะ สำหรับคนมือใหม่นะครับ จะเข้าใจได้ง่าย นี่ก็จะจับมาแบบนี้ นี่สำหรับคนที่ไม่เข้าใจเงื่อนนะครับ ทำตามผมนะครับ ทำท่าตามนี้เลย นี่สองรอบ รอบสองนี่อยู่แล้ว รอบแรกยังขยับอยู่นะครับ รอบสองนี่ไม่ขยับแล้วครับ รอบสามนี่เอาชัวร์ครับ ครับ อยู่ครับ ก็เหมือนเดิม เก็บปลายสาย สองรอบ อีกที ไล่ดึงเข้าไป ดึง อยู่แล้วครับ อีกทีเพื่อความมั่นใจ ตัดได้เลยครับ ไฟเก็บ เก็บไปให้ดี เนี่ยครับ อยู่แล้ว พอแค่นี้พอแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรา ขอผูกให้เสร็จก่อนนะครับ